มีคำถามเข้ามาหลายคนพอสมควรนะครับ ว่าผมต่อแผงโซล่าเซลล์แล้วคำนวณกำลังวัตต์จากแผงแล้ว พอมาดูที่เครื่องทำไมมันดึงมาแค่ 700-800 วัตต์บ้าง 1,000 วัตต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันดึงไม่เต็มสเปคของแผงทั้งที่แดดก็เต็มที่เลยแดดจัดๆเลยนะครับ คือพลังงานที่ได้จากแผงโซล่าเซลล์เนี่ยวัตต์ของแผงเนี่ยมันจะถูกดึงมาใช้ตามโหลดหรือตาม การชาร์จแบตของเรา เช่นถ้าเราชาร์จแบตเต็มแล้ว แล้วก็โหลดเราน้อยเนี่ยนะครับวัตต์ของแผงจะถูกดึงมาเท่ากับโหลดที่เราใช้ แผงต่อมา 2,000 วัตต์ก็จริง แต่ว่าโหลดใช้แค่ 500 วัตต์ มันก็ดึงพลังงานจากแผงมาแค่ 500 วัตต์ มันจะไม่ได้ดึงตามสเปคของแผงนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับอย่างตัวนี้ ตอนนี้แบตผมนะแบตชาร์จอยู่ที่ 70% นะครับ ฝั่งแผงเนี่ยเห็นได้ว่าแผงมันทำงานอยู่ string แรกเนี่ย 2,700 วัตต์ string ที่ 2 2,900 วัตต์ ไอ้ วัตต์ตรงเนี้ยนะครับ มันจะลดลงทันทีเมื่อ Battery ถูกชาร์จไปจนเต็มแล้ว แล้วโหลดมีน้อยหรือโหลดไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งแผงที่ทำงานอยู่เต็มที่อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นทำงานอยู่แค่ 500 วัตต์ 1,000 วัตต์เอง เพราะว่ามันหมดภาระการทำงานแล้วนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ พลังงานหรือว่าวัตต์จากแผงเนี่ยจะถูกดึงมาตามการใช้งาน ไม่ได้ถูกดึงมาตามวัตต์ที่เราคำนวณได้จากแผงนะครับ